สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้นะคะมดก็อยู่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะสำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ที่มดยืนอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเจ้านี่เลย สีสดใสสดใสอยู่ข้างหลังมดนี่เองนะคะ คือเจ้า SUZUKI CELERIO นะคะ 1.0 GL นะคะ โมเดลปี 2014 คันนี้นะคะ สวยงามเป็นอย่างมากเลย แค่สีนี่ก็กินขาดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องออยพาชมรอบๆคันนะคะ ว่ามีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างนะคะสำหรับเจ้า SUZUKI CELERIO คันนี้นะคะ เริ่มเลยที่เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนั่นก็คือตัวแม็กนะคะ ลูกค้าได้ไปทำการเปลี่ยนแม็กมาให้เรียบร้อยแล้ว เพราะปกติแล้วรุ่น GL นี่จะเป็นล้อกระทะฝาครอบนะคะ น้องออยตัวนี้นะคะ แต่งแม็กได้ลงตัวสวยงามนะคะ พร้อมตัวนี้เลยเขาเรียกว่าอะไรน้องออยอะไร แหลกหลังคาตัวนี้มาให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรายังไม่ได้เห็นสีสันข้างในนะ ข้างนอกนี่ยัง ขนาดนี้ข้างในนี่บอกได้เลยว่าแจ่มจริงๆลองดูเลย เห็นไหมคะเนี่ยเลย สีสันสดใสนะคะ หลากสีมากเลยนะแต่ว่าเป็นเบาะหนังนะ ตัวนี้นี่ลูกค้าอาจคือรถเล็กเนี่ยสไตล์ของรถเล็กเองนะคะ ก็จะเป็นรถที่สีสันสดใสอย่างเงี้ยถือว่าดูโอเคเลยนะไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ดูแบบ อะไรอะ มันรถเล็กอะเนาะมันก็ต้องสีสันสดใสมันก็เหมาะกับรถเล็กแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปติดตั้งเป็นหุ้มหนังมาให้นะคะ ก็จะเป็นหนังแต่หนังดีนะน้องออยซูมมาใกล้ๆทำความสะอาดง่ายนะคะ เกิดมีอะไรหกในเบาะนะ แต่สดใสนิดนึงนะเหมาะสำหรับวัยรุ่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นี่เอง คู่มือนะคะ เนี่ยเรามาสังเกตตัวนี้ คู่มือ book service warranty จาก Suzuki ครบนะคะ รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงไม่แค่ 50,000 เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราให้น้องออยพาไปซูมรู้สึกจะ 51,920 กิโลเมตรเท่านั้นแหละประมาณนั้นเท่าที่ สังเกตนะคะ แล้วก็เราไปชมภาย เสียงโทรศัพท์ดังอีกแล้วนะ เดี๋ยวถึงรับรีวิวเสร็จก่อนเนี่ยนะคือห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางนะคะสำหรับ SUZUKI CELERIO คันนี้นะคะ สีเขาเรียกว่าสีอะไรน้องออย สีทอง ปีกเหมือนปีกแมงทับเลยเนาะสีมันสวยๆนะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ด้านหลังยางอะไหล่พร้อมแม่แรงและบล็อกขันล้ออยู่ครบทุกอย่างเลยนะคะสำหรับ SUZUKI CELERIO คันนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบรถยนต์อีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะสำหรับกุญแจก็จะเป็นอย่างนี้นะน้องออยกุญแจรีโมทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่เลขไมล์กันนิดนึงที่บอกไปเมื่อสักครู่ น้องออยซูมเข้ามาเลย 52,015 เอ้ยไม่ใช่ 52,151 กิโลนะคะ ตาไม่ดีนะ เขาเรียกว่าอะไร เริ่มจะโพเพแล้วนะ ตาก็เริ่มไม่ดีแล้ว 52,151 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับ SUZUKI CELERIO คันนี้นะคะ ภายในดูสะอาดสะอ้านนะคะ เหมาะก็โอเคนะ กับไมล์อยู่ที่ 52,000 เพราะว่าลูกค้าเดิมเขาก็ดูแลเป็นอย่างดีนะ สังเกตได้นะน้องออยว่า ถ้าคนที่ไม่ค่อยได้ดูแลรถเนี่ย มายังไงก็มาอย่างนั้นก็คืออย่างเบาะของรุ่นนี้เองก็จะเป็น เบาะผ้าเนาะ อันนี้ก็คือจริงๆอะถ้าแกะออกนี่ใหม่เอี่ยมเลยนะเบาะตัวนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนิดนึง ว่า เดิมขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะ นี่เลย ดูเลย เดิมไม่เดิมยังไงนะคะ ไมล์แค่ 50,000 เท่านั้นเองนะคะน็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ ตัวนี้ เดิม จากโรงงานนะคะ น้องออยฉายมาเนี่ยจุดอาร์คเห็นป่ะ ไหนนี่ตัวนี้นะคะ เดิมทุกจุดเลยนะคะ ตัวนี้น็อตไม่เคยขยับ เพราะนั้น รับประกันได้เลยนะคะว่ารถคันนี้นะคะ สภาพเดิมสุดๆนะคะ เหมาะสมแล้วกับไมล์แค่ 52,000 นะคะสำหรับเจ้า SUZUKI CELERIO สี พี่จะเรียกว่าอะไรสีเหลืองแมลงทับ สีเหลืองปีกแมงทับ อะไรประมาณนี้แต่สีมันแบบว่าสวยนะ สีสันน่ะโดดเด่นดีนะคะสำหรับเจ้า SUZUKI CELERIO 1.2 GL โมเดลปี 2014 คันนี้นะคะ เราขายอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 249,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนสบายๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถเล็กนะคะ เพื่อความประหยัดน้ำมันใช้อยู่โทรสอบถามมดมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083-100-6161 นะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ SUZUKI CELERIO 1.2 GL นะคะ โมเดลปี 2014 คันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ